สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ดาววิปริต3ดวง 3ลัคนาราศี ระวังให้ดีโหรดังเตือนอย่าประมาทเด็ดขาด ดวงดาว3ดวงยังคงวิปริตผ่าดวงเมืองปี 2568 ดาวศุกร์วิปริตเข้าภพวินาศแห่งดวงเมือง และดวงโลกวันแรกก็สร้างความสะเทือนขวัญเตือนล่าสุด โดยโหรรัตนโกสินทร์ เดอะรัตนโกสินทร์ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดเปิดเผยถึง3ลัคนาราศีเอาไว้ดังนี้ ผ่าดวงเมืองปี 2568 ดาวศุกร์วิปริตเข้าภพวินาศแห่งดวงเมือง และดวงโลกวันแรกก็สร้างความสะเทือนขวัญมากมายทั้งไฟไหม้เครื่องบินแอร์ปูซ่านี้ ไฟไหม้สมุทรสาคร ทั้งแก๊สระเบิดในงานวัดสัตหีบ อินเดียเหยียบกันตายในเทศกาลอาบน้ำล้างบาป สหรัฐ F-35 ร่วงกลางอากาศและอื่นๆ ดวงดาว3ดวงยังคงวิปริต ลัคนามีนพฤษภตุล ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังคิดดีทำดีพูดดี และอย่าหาเรื่องใส่ตัว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ